สวัสดีทุกคนที่ชมคลิปช่อง Nackseeyou ในตอนนี้กันด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาทดสอบความลับของ kar98 มาดูกันว่ามันจะตึงมันจะโกงแค่ไหนนะผมเดี๋ยวไปรอดูในเกมกันเลยก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมที่สำคัญเลยฝากเพจเติมเกมอย่างนี้ Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ UID ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok PUBG ROV Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับอย่าลืม add ไลน์ด้วยเอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนในตอนเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสด้วยนะผมวันนี้เราบินมาที่วงฟ้ากับ map ทะเลทรายนั่นเองผมจะมาตามหา kar98 เพราะก็ใส่ชุดสีดำนี่แบบว่าเพื่อนจะร้องว่าโปรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอุ้ยเราได้ Barrett มาแล้วผมวันนี้ผมจะมาเล่นสวิน snipe นะ ศัตรูวิ่งมาไม่ถึงนะครับจากการที่เราส่องกล้องลงไปดูเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเขารีบโดดก่อนนะของศัตรูก็เลยบินมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องตามหาปืนสลิงหนึ่งแล้วก็กระสุน
ตรงนี้โต้ตอบได้
snipe มีละสองที่สำคัญเลยครับเราต้องมีเหรียญแล้วก็ไม่ต้องมีกุญแจในการเปิดตู้นะเพราะว่า kar98 เนี่ยมันไม่มี drop ทั่วไป drop แหละแต่ว่าหายากเกินนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็เราต้องมาตามหาปืนก่อนนะครับอุ้ยเอ้า มาถึงก็เจอเลยครับอัพไปเลยครับรอแล้วไม่ต้องไปตู้แล้วครับจังหวะนี้เอาวะวันนี้เราได้ kar98 มาครอบครองตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อนแตกไปหนึ่ง มีเหรียญจีเพื่อนมาดีตู้อยู่ข้างบนเนาะแบบนี้ก็จะงงๆหน่อยนะครับไม่เล่นมานานมีใครชอบแบบนี้บ้างปะถ้ามีก็แบบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าทำไมถึงชอบส่วนตัวผมคิดถึงมันมากๆเลยมันกลับมาได้แบบน้ำตาจะไหลนะครับผม เราได้ทางด้านของ kar98 มาแล้วนะครับผมจะทิ้งแบบปืนกระบอก snipe กับอีกกระบอกหนึ่งทิ้งนะเพราะว่าผมจะใช้แค่เพียงกระบอกเดียวเพราะอะไรได้เหรอมันสามารถใช้กระบอกเดียวสับได้นะผมกระบอกเดียวสับยังไงนั้นเลยหรือเราจะไม่บอกว่ามันคือความลับถ้าเราบอกไปมันจะเลิกเป็นความลับเพราะฉะนั้นเราจะไม่บอก
ของอยู่นี่
เฮ้ยเมื่อกี้มีเท้าขึ้นตรงเพื่อนไม่ใช่เหรอ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมีเท้าขึ้นมันมีเท้าขึ้นอยู่ไหนวะ ไหนเนี่ยเท้าขึ้น ใต้เท้านะครับ โอเค ใต้เท้าใต้เท้าหรอใต้เท้าหรอ มายังไงคนเดียวเนี่ยสาวมาอย่างงี้ตีพี่ก็ชอบเลยสิอุ้ยมีชิปอัพปืนอยู่หนึ่งอันนะครับขอมาเก็บชิปอัพปืนเพื่ออัพเป็น MP5 level 2เอ้าแต่โอ้โหเพื่อนมาเพื่อนโดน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 อย่างงี้
พบศัตรูแล้ว
เจาะไม่ทันว่ะเพื่อนเอ้ย นี่เป็นการสับคากระบอกได้ที่เฟี้ยวฟ้าวสุดๆรอแป๊บหนึ่งเกิดมาแล้วก็จะซื้อตาล่าต่อเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันบังอาจมาทำร้ายตี้เราสองรอบเลยตี้นี้ทุกคนลองดูได้เลยว่าคา98สับอย่างนี้ทุกคนจะร้องว่าโปรหรือเปล่ามีใครทำเป็นไหมทำเป็นก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูใครทำไม่เป็นก็รออ่านคอมเมนต์แล้วกันมันต้องมีคนสอนบ้างแหละแต่เราจะไม่สอนเพราะมันคือความลับนะครับ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ว่าน่าจะวิ่งยาวหรือเปล่าโอ้วิ่งยาววิ่งยาวอ่ะเราก็วิ่งแบบมั่นใจแบบไม่ต้องกลัวตั้งไอ้วอลแล้วครับเพราะว่าเขาน่าจะไม่ดักยิงเราแหละน่าจะวิ่งแบบยิงฟรีๆในช็อตนี้อยู่หลังต้นไม้แน่ๆต้นไหนกันนั่นเองโอ๊ยนี่ไงอาชิบอาชิบเรียบร้อยทุกคนว่ามันโกงไหมคือผมมองเลยว่า GM ควรแก้นะครับไม่รู้ว่าถ้าแก้ได้ก็คือแก้นะ
Triple kill.
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ทุกคนต้องไปฝึกทำมาแหละนะผมถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำไม่ใช่ถ้าเราไม่ทำเขาก็ทำต้องพูดอย่างนี้กระสุนกูเต็มเพราะว่าอันนี้นี่เอง20นัดให้ตายเถอะ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้อตาล่ากันต่อที่เรือล่มนะครับผม เอาละผู้โชคดีรายต่อไปมีนามว่า
Mission accepted.
ฮิเชนจะไม่ใช่อาชิมินาเฮ้ยอาชิมินาหรอมันแปลว่าอะไรวะ
ไปตรงนั้น
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอเราแน่นายอาชิมินาอยู่ตรงนี้
ไปตรงนั้น
เอ้าตายเร็วจังแสดงว่ามีคนยิงเขาอยู่นะครับเหมือนว่าเราจะต้องรีบมาวิ่งมาแจมว่ะเฮ้ยแต่
ตรงนี้โต้ตอบได้
เฮ้ยตูโอเคเพื่อนเดี๋ยวเปิดให้เรามีกุญแจอยู่หนึ่งดอกพอดีเลย เอาเฮ้ยแต่มีใครกระบอกเอาไงดีวะเอาคาสองกระบอกไปเลยไหมท่านผู้ชมแต่จริงมันทำกระบอกเดียวได้นะครับแต่ว่าไหนๆก็ได้ไหนละไปสองกระบอกไปเลยละกันเพราะว่าอะไรเหรอในตอนขณะที่ reload กระสุนเนี่ยเราก็ใช้กระบอกหนึ่งไปเลยครับเอามายิงถึงจะสับกระบอกเดียวก็เถอะ เอาแต่ยังไม่ได้อัพนี่วะต้องอัพก่อนอุ้ยเวรกรรม ขาดชิปอัพปืนหนึ่งอันครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาซื้อชิปอัพปืนแล้วก็ซื้อตาล่ากันต่อดีกว่าครับค่าสองกระบอกของเรานะครับกระสุนน่าจะเหลือๆแล้วผมว่า100กว่านัดเนี่ยทุกคน ทางด้านของโชกี้55โอ้อยู่ข้างหลังเลยอะหนุ่มแป๊บหนึ่งละกันนะเดี๋ยวไปหาแต่ไม่มีปืนสลิงนี่มันเคลื่อนที่ได้ช้ามากเลยแบบเนี้ยเสียดายมากเลยครับไม่เป็นไรครับผมจะกลับไปหาศัตรูตัวนี้มันต้องมีเกินหนึ่งมันไม่น่ามาคนเดียวหรอกบอกเลยเองอยู่ไหนวะหนุ่มอยู่ในกำแพงเหรอไหนเอ่ยโผล่หน้ามาหน่อยสิโผล่มาหน่อย อุ๊ยนั่นไงอยู่ตรงหินอุ้ยแต่ลืมทำสูตรลืมทำสูตรปาสกายเลอร์ไปก่อน จังหวะนี้รอสูตรรอสูตร สูตรสับเรียบร้อยสูตรสับสูตรสับไม่ตายอีกไม่เดียวโผล่มามันไม่โผล่มา มันไม่โผล่มันไม่โผล่ไม่ยอมโผล่นะครับทุกคนเขาไม่ยอมโผล่ศัตรูก็น่าจะหวั่นผมเหมือนกันแหละผมคิดว่านะ
Quadra kill.
โผล่มาก็ร่วงไงประเด็นอ่ะ ไม่มีเรื่องหรือเปล่าหรือยังไง ไปไหนซะแล้วเหมือนจะหนีนะครับเหมือนจะหนีอ่ะอยู่นั่นเองอยู่นั่นเองอยู่นั่นเองเรียบร้อย เฮ้ยดึงหน้าดึงหน้าให้เขารู้ว่าเราใส่ชุดราชโปทุกคนเขาคิดว่าจะเป็นแบบ
พบศัตรูแล้ว
เขาจะบอกว่าเราเป็นโปหรือเปล่ากูมีกระสุนปืนสลิงถึงไม่มีปืนสลิงเนี่ยนะให้ตายเถอะกูเก็บมาตอนไหนวะเนี่ยไหนขอมาดูกล่องศพหมอนี่สิหมอนี่เขาจะมีปืนสลิงให้ผมหรือเปล่าผมต้องการปืนสลิงเป็นอย่างมากเลยครับนาย ไม่มีว่ะเขาไม่มีปืนสลิงให้ผมเลยอะทุกคนดู ช่างมันไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กลางวงเลยนะทุกคนดูดิวงแบบในแผนที่เห็นปะวงต่อไปคือตรงเราเดี๋ยวเราจะมาซื้อตาล่าตัวอื่นต่อแล้วกันนะครับมาซื้อจนจะหมดแล้วเนี่ยทางของชาแมนเอาวาซาติน่าซาติน่าซานตาลีน่าถูกแล้วตรงเรือโจรสลัดล่มนั่นแหละไปเดี๋ยวไปทักทายทางนู้นก่อนเมื่อกี้ไปทักทายฝั่งนู้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ย ยังไง ยังไงเพื่อนอยู่ตรงต้นไม้เพื่อน อุ้ย ชิบหายละ โอ้ยผมยิงช่วยเพื่อนไม่ได้ช็อตนี้ทุกคนอุ้ยไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ชุบได้หรอวะ มันไม่ยอมโผล่มันหลบเหลี่ยมผมแต่มันวัดเหลี่ยมกับเพื่อนเรา โดนไปหน่อยเองอะ เอ้าเพื่อนไม่มีกระทะเหรอ อุ้ยปืนสลิงปืนสลิง โอ้ยสวยงามพระรามเก้ามาเลยช็อตนี้มาเลยหลังคาคือบ้านของเราครับเรารักหลังคาบอกเลย ผมว่าน่าจะอยู่บ้าน2ชั้นนะครับผมเดี๋ยวจะลองแบบไปทักทายมันก่อน มันจะอยู่หรือเปล่าประเด็นอะมันจะอยู่หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้อยู่บ้านหลังโอ้ยอยู่ตรงตู้ชุบอ๋อ78 damage อ๋อ76 damage ดาวหนึ่งสามอีกหนึ่งสามอีกหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่งครับผม unstoppable เลยตอนนี้เดี๋ยวขอขึ้นหลังคาก่อนแล้วกันนะ สับปืนมาอย่างนี้ โอ้โหดาว แล้วดาวด้วยแบบยิงแบบลอดช่องเจเวดากองโอ้ทุกคนว่าโกงไหมคือแบบถ้าใช้แบบสูตรนี้ในการสับปืนเนี่ยแม่งแบบผมรู้สึกว่าแม่งโกงชิบหายเลยนะครับคา98ถ้าสับอย่างนี้ได้อะ อาจจะมีคนแบบไม่ชอบผมในที่ผมเล่นอย่างนี้นะก็ต้องขอโทษกันด้วยละกันผมก็แบบฝากถึง GM ไม่แก้ด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับไอ้นี้นะผมสำหรับ step นี้ไม่รู้ว่าคือ bug หรือว่าคือ step นะ เอาละครับตอนนี้ก็เกือบวงสุดท้ายแล้วแต่คนเหลือ19คนน่ะยังเยอะเพื่อนเราได้กี่ kill วะผมได้7 kill เพื่อนได้4ได้2แล้วก็3โอ้ได้ kill กันเยอะเลยนะเกมเนี้ยเพื่อนเราเนี่ยแสดงว่าอันตรายสุดๆไปเลยหมายถึงแบบเพื่อนเรามันตึงอ่ะ เดี๋ยวผมดีดเครื่องดีดไปก่อน เครื่องดีดสลิงไม่ใช่เครื่องดีดครับ ยิงสลิงแบบสไปเดอร์แมนผมว่าตรงขอบหมอกนี่แหละมันควรจะมีคนนะแต่มันไม่มีใครเข้ามาเลยเลยอุ้ยนั่นไงมีคนอยู่ข้างบนภูเขาแอบเห็น ไอวอลแบบเหมือนจะตายแล้วนะครับขึ้นสัญลักษณ์ไอวอล เฮ้ยเพื่อนกูยิงใครแล้ววะอ๋อข้างบนนู้น อุ้ย อุ้ย ตรงไหนยิงมาทุกผู้ชมอ๋อในเมืองชิหายละ ผมบอกเลยว่าชิบหายละ มามึงโผล่มามึงโผล่มามึงโผล่มา อุ้ยตอนนั้นมีคนตอนนั้นมี ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเพื่อน อ๋อเห็นละเห็นแล้วเรียบร้อย killing spree เม็ดเดียวอุ้ย อุ้ย ใครยิงวะข้างหลังเหรอทุกคน มองไม่เห็นอะ อ่ะแล้วเพื่อนกูไม่โดนยิงแต่กูโดนยิงเนี่ยนะ งงเลยฮะ ว่าตัวไหนยิง ข้างหลังก็ไม่เห็นยิง ข้างหน้าก็ไม่ยิง อ๋อ บ้านสองชั้นซ้ายมือ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนละกันเพื่อแบบว่าสำรวจ ลู่ทางในการแบบจะยิงฟรีอ่ะ1 step 2 step ขึ้นมาโอเค อ้าวมีคนอยู่ในเมืองนี่
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยมีคนอยู่ตรงป้อมนะครับเมื่อกี้มีคนอยู่ตรงป้อม ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้ตรงนั้น มีคน เดี๋ยวเพิ่งเอากระบอกนี้เอาเพิ่งเอาสับปืนก่อนเอาไปเป็นกระบอกนี้ เอาไปกระบอกนี้เอาไปกระบอกนี้ลัด ลัด ลัดก่อนโอเคโอ้ยยิงโคตรรัวทุกคนแต่แอบจะกดยากนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนจะตายไปแล้วนะ หมดป้อมเหรอ โอ้ยมันป้อมมีคนป้อมมีคนต้องลงก่อนต้องลงก่อนต้องลงก่อนวงแรงวงแรงทุกคนวงแรง โอเค วงมันแรงนะครับวงค่อนข้างแรงนะครับผม เราต้องแบบ reload กระสุนตรงป้อมซ้ายก็มีคนป้อมขวาก็มีคนนี่หว่าอุ้ยยิงไม่โดนอ่ะ ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน แมปนี่เกมนี้ต้องแบบพิวพาวนิดนึงนะผมแบบนี้บอกเลยว่าเป็นแบบที่ต้องมีปืนสลิงนะไม่มีค่อนข้างจะเล่นลำบากแต่ถ้ามีถ้าเล่นไม่เป็นก็ลำบากเหมือนกันอีกโอ้ย ป้อมนี่แหละ โอเคพี่ชายผมขอโทษละกันนะพี่ที่ผมแบบว่าใจร้อนไปนิดนึงผมจะฆ่าเขายังไงดีวะท่านผู้ชม ผมจะคิดวิธีหาทางขึ้นไปฆ่ามันให้ได้เอาเป็นว่าผมจะขึ้นหลังคาบ้านนี้แล้วกันมา ฮะอุ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนผมโดน
พบศัตรูแล้ว
เรียบร้อยดาวไปหนึ่ง เพื่อนเรายังดาวอยู่หนึ่งตัวป่ะ
ช่วยด้วย
ศัตรูอยู่นั้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยมันไม่ตายอ่ะไอ้จุกกระต่ายจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ แต่มันไม่ตายนะครับ เอาเหลือคนเดียวเอาจบเกมไปที่เรียบร้อยไหนมีใครรู้ความลับของคา98ไหมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โคตรขี้โกง